ดีใจไหมที่จะได้ขึ้นรถไฟฟ้า ดีใจไหม อยากขึ้นแล้วหรือยัง สนุกไหม มากรุงเทพสนุกไหม
เป็นวันหยุดนะคะ รถเมล์ก็จะน้อยกว่าปกติ เด็กๆก็รอรถเมล์นานนะคะ อาจจะมีหงุดหงิดนะคะกันบ้าง หลังจากรอกันไปนะคะ ครึ่งชั่วโมง รถเมล์ก็มาแล้ว เด็กๆตื่นเต้นสนุกสนานกันมาก ที่จะได้นั่งรถเมล์เป็นครั้งแรก วิวดูวิวนะคะ เด็กๆก็ชอบแบบนั่งริมหน้าต่างดูวิวชมวิว จับจองหาที่นั่งกันสุดฤทธิ์
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วนะคะ นี่เลย เราจะพาเด็กๆไปนั่งรถไฟฟ้ากันนะคะ สู้ๆค่ะ
ทุกคนอันนี้คือจุดนะคะที่เขาให้เช็ค ระยะทางหรือว่าสถานีที่เราจะไปนะคะ ให้ดู แผนที่ตั้งแผนภูมิอะไรสักอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็ให้ดูราคาเนาะ ถ้าเกิดใครกดซื้อกับตู้ไม่เป็นนะคะ ก็ไปที่เคาน์เตอร์เลยค่ะอย่างนี้ มีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามได้ที่เคาน์เตอร์เลยนะคะ ขอบอกพนักงานบริการดีมากแล้วก็ให้คำตอบเราได้ครบถ้วนค่ะ ถึงตาเราแล้วนะคะ ไปค่ะซื้อตั๋วกันวันนี้นะคะ เราจะพาเด็กๆไปสยามพารากอนค่ะ ก็เสียค่าตั๋วไปนะคะ 78 บาทค่ะ ทั้งหมด 3 ใบนะคะ วันนี้พาเด็กๆนั่งรถไฟฟ้าครั้งแรกค่ะ ก็เขานานๆเขาจะได้มากรุงเทพนะคะ เขาเคยมาตอนเด็กมากๆ ตอนนี้โตแล้วค่ะ ไปค่ะ เราจะพาเขาไปลุยกรุงเทพกัน
ตอนนี้เราจะกลับกันแล้วนะคะ เราก็พาเด็กๆมาเที่ยวสยามพารากอน นั่งรถไฟฟ้ามาแบบเล่นๆเนาะ เด็กๆมันไม่เคยนั่ง ไปค่ะ สนุกไหมคะ
ฮัลโหลครับ
นั่งรถไฟฟ้าครั้งแรกใช่ไหม
ครับ
ครั้งหน้ามาอีกไหม
มา
เดี๋ยวค่ะ
ไม่ครับ
โอเค แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย
คิดถึงกันไปนะครับ
บ๊ายบายก่อน <laughs> บ๊ายบายเร็ว
วันนี้ก็จบไปอีกวันหนึ่งนะคะ กับทริปปิดเทอมของเด็กๆค่ะ พาตลอนเที่ยวกรุงเทพหวังว่าทุกคนคงจะเอ็นดูเด็กๆนะคะ ยังไงฝากกดติดตามช่องของเกดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย